สวัสดีค่ะ วันนี้น้องแว่นก็จะพาไปเที่ยวตลาดนัดแถวบ้านกันนะคะ เราจะไปดูกันนะคะว่าวันนี้ตลาดนัดแถวบ้านเราจะมีอะไรมาขายบ้างนะคะ ตอนนี้ก็จะพาชมทิวทัศน์ระหว่างทางไปตลาดนัดนะคะ ว่าแถวบ้านเราที่ต่างจังหวัดเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ จะมีน้องวัวมีทุ่งนาเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ทุกๆคนหรือหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะ เอ๊ะ นาข้าวแต่ทำไมไม่มีข้าวเลย ก็คือตอนนี้เป็นช่วงที่เราทำนากันไปหมดแล้วนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ละค่ะ นี่แล้วเราก็มาถึงแล้วนะ ตลาดนัดของเรา นี่นะคะ ตลาดนัดจะอยู่ทางด้านซ้ายนะคะ ทางขวาก็จะเป็นไว้ให้มอไซค์จอด แล้วเราก็จะลงไปซื้อของกัน นี่เลย ร้านแรกของเรานะคะ ก็จะเป็นน้องหมูปิ้ง อยากจะบอกว่าอร่อยมาก แล้วก็ไม้ห้าบาทเท่านั้นเองนะคะ นี่ดูสิ มีหลายอันเลย อันนี้เราก็ซื้อกลับบ้านไปนะคะ เพราะว่าอร่อยมาก อ๋อ แล้วก็ลืมบอกไปนะคะว่าตลาดนัดแถวบ้านของน้องแว่นเนี่ยจะมีทุกวันพฤหัสบดีเลยนะคะ แน่นอนค่ะว่าแม่เนี่ยก็จะมาซื้อตลอดเลยค่ะ ทุกๆอาทิตย์นะคะ วันในวันพฤหัสเนี่ยแม่ก็จะมาซื้อที่นี่ด้วยนะคะ ซื้อทั้งอาหารกับข้าวของหวานเยอะแยะเลยนะคะ มีข้าวโพดด้วย นี่แล้วก็เป็นโซนขนมปังแล้วก็ขนมหวานนะคะ ถุงละยี่สิบบาทเองนะคะ สามถุงก็จะขายในราคาห้าสิบบาทค่ะ ค่ะ ตรงไหนที่เราหยุดซื้อเราก็จะขออนุญาตถ่ายนานนิดนึงเนาะ เพราะว่าเราจะต้องมีการจ่ายค่าสินค้าค่าของขนมหวานอะไรพวกนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูร้านถัดไปกันนะคะ แล้วก็มาถึงร้านนี้แล้วค่ะ เราเรียกน้องว่าน้องไข่ปิ้งนะคะ เราไม่รู้ว่าเขาเรียกกันว่ายังไงเนาะ แต่ว่าเราชอบเรียกน้องว่าน้องไข่ปิ้งนะคะ ก็จะมีหลายหลายหน้ามากเลยเนาะ แต่ว่าเราจะซื้อเป็นหน้าชีสไปนะคะ เพราะว่าชีสคือที่สุดจริงๆ ไม้ละสิบบาทนะคะ อันนี้ ก็จะซื้อบ่อยเหมือนกัน มาซื้อแบบบ่อยมากๆค่ะ แล้วที่จริงเนี่ยนะ ที่ตลาดนัดที่อยู่แถวๆบ้านของน้องแว่นนี่เนาะ จริงๆเขาจะมีพวกเสื้อผ้า มีร้านทุกอย่างยี่สิบ มีร้านขายอุปกรณ์การแต่งหน้า หรือเครื่องสำอางเยอะแยะมากมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปถึงด้านในได้จริงๆนะคะ วันนี้ วันนี้ก็เลยจะขอถ่ายเป็นบรรยากาศร้านต่างๆเนาะ มาให้ดูเป็นบางส่วนนะคะ นี่อย่างนี้ก็มีหอมกระเทียม มีส้มโลละยี่สิบบาท มีผักสวนครัวนะคะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงแบบวิ่งตามหาคุณแม่นะคะ หลงกัน ตามหาแม่ค่ะ แอบถ่ายร้าน ขายข้าวแป๊บเดียวนะคะ คุณแม่หายไปแล้ว ก็เลยต้องวิ่งตามหาเนาะ นี่ค่ะ มีน้องของหวานด้วย ป๊อปคอร์นก็มีนะคะ อันนี้อร่อยมากนะทุกคน อันนี้คือขนมข้าวเกรียบปากหม้อนะคะ อร่อยมากนะ แล้วก็อยากจะบอกว่าบางวันเนี่ยคือแบบตื่นมาใส่ตู้เย็นเนาะ แล้วเราก็แบบเอาตื่นขึ้นมาอีกทีนึงแล้วเราหิวข้าวอย่างเงี้ย ห้าทุ่ม แล้วก็ยังไม่บูดเลยนะทุกคน อร่อยมาก นี่นะคะ เราก็ซื้อไปหนึ่งกล่องนะ แล้วก็มีขนมโดนัท อันนี้ก็มาทุกครั้งก็ต้องซื้อนะคะ อร่อยเหมือนกันเนาะ นี่ก็จะเป็นในโซนของน้ำของเด็กๆนะคะ ไก่ทอด มีกับข้าวเนาะ มีแมลงทอดด้วยนะทุกคน อร่อยมากนะ แล้วก็น่าจะมีแค่ร้านเดียวนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ นี่แล้วเราก็มาเจอร้านนี้ เราไม่เคยมานะทุกคน เราไม่เคยมาเจอร้านนี้ หรือว่าเราเดินเข้ามาไม่ถึงหรือเปล่า แต่ว่ามาเจอแล้วเราก็ซื้อกลับบ้านหนึ่งแก้วเนาะ อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ไส้เยอะมาก เป็นโรตี ยี่สิบบาท เอ้ย ขอโทษนะคะ เขาเรียกโตเกียวสิ เป็นโตเกียว ยี่สิบบาท แล้วคือซื้อขนมเสร็จแล้ว เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าไม่มีกับข้าว เออ ได้นั่งรอคุณแม่นะคะ ซื้อกับข้าว แล้วเราก็มาถ่ายน้ำร้านนี้ให้ดูก่อนเนาะว่ามันมีเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็มาซื้อทุกครั้งนะคะที่มา แล้วนี่ก็คือของที่เราได้กลับบ้านค่ะ